ห้อง ที่
กากขนาดนี้บอกโปรได้ไง
เลนก็ได้ ทำอีเวนต์ อะไร
ม่อนได้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้วะ
บัวไม่แสบคอครับ
ไม่มันอยู่ที่เม็ด ม่อนแต่พอมันอยู่ที่เม็ดมันไม่ได้อยู่ที่ตัวไอ้นี่
ใช่เหรอ
เออถ้าเราไม่บีบเม็ดมันก็เหมือนดูดเขียวธรรมดาน่ะ
ใช่ปะ จะกูแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ ของผมแหละเอาของผมไปหมดทุกอย่างนะ
มดซื้อไข่เอา
เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ช็อตนี้ครับเซฟไว้ด้วยเป็นไง
ไม่รู้อ่ะพี่ตัวหมูป๊อกป่ะ มี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาทำไมมีกระโหลดเอาล่ะ
เออทำไมแหลกวะ
โหลดแบบเดียวนี่
ซื้อโค้กแกมาให้วะ
ได้กินเลย ได้ต้องแจ้งไหม โปรแกรมขวดดก เออ ว่างนี่ออนไลน์
ท็อปอยู่เมืองไหน
อยู่ลักเซมเบิร์กที่บ้านเกิดมาดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แซมเบิร์กแซมเบิร์กอยู่ไสละแซมเบิร์ก ประเทศ
ประเทศลักเซมเบิร์ก
ไหนวะ
ไม่รู้ ลองหาดูดิ ไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะตรงโต๊ะผมไม่มีกรรไกรโต๊ะผม เที่ยวไปกินนะ กินแค่นี้แหละไอ้เหี้ยแม่งบาดปากผมวะ เวรกรรมกูแท้ๆ
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ร้านซ่อม
โอ้ยหาเอ้ยยิงใครไม่ตายเลย ซากสองตัวเลย
แปลกวะ
ผมว่าพี่เหม่งยังไม่ชินกับเกมนี้ใช่ไหม
กินอะไรเนอะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
บุกไปจ้า
มีน มีนนอนได้ยัง กี่นาทีน่ะ
อะไร
อีกครึ่งชั่วโมง
แล้วไอ้เหี้ย
นอนได้แล้วนะ
แอบ
เอาไปกินเลย เยอะเลย แดกโค้กกลางคืนเป็นขี้แตกแล้ว มันไล่เหมือนกันนะโค้กอะ ครับ ท้องผมไม่ค่อยดีกับโค้กอะ น้ำอัดลมอะ ว่าซื้อกาแฟกระป๋องมาตุนไว้ไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จะได้ที่ห้องไม่มีตู้เย็น กาแฟกระป๋องมาตุนไว้ก็ 5-6 ป๋องเอามาตุนไว้ แดกกาแฟกระป๋องตอนกลางคืนอ่ะ2 ชั่วโมงหลับบอกเลย เขาขี่เมอร์เซเดสไม่ใช่เขาขี่วอลโว่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาขวาสาม เจ็บหนึ่งไฟฟ้าแล้วสอง
ถามตัวเองดู เหมือนหิวอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จะไปไหนกัน
ไปไหนก็ได้พี่ผมวิ่งได้หมดผมอยากวิ่งงานไอเนี้ย งานคริสต์มาส
แกเนี้ยพี่ใส่ลายนี้ก็ได้วะ
ลายอะไร
เห็นไหมมองเห็นไหมลายซามูไร
ผมเห็นหมดแหละมีอันไหนที่ผมมองไม่เห็นถาม
นั่นแหละ สแกนเนียพี่ไม่มีพี่ก็เลยมี
มีหมดเดี๋ยวผมแต่งให้ดูนะ
เดี๋ยวต้องไปเอาเป็นหกล้อเหรอ ที่ใส่12 ล้อ
มันต้องเป็น 12 ล้อมันไม่มีลายมันต้องเป็น10 ล้อ
กล่องห้าเป็นตัวบอยดูกล่องห้าหน่อย
เปลี่ยนตอนนี้ทันไหมวะ
มันเป็นลายธรรมดาไม่ใช่ลายพิเศษลายพิเศษส่วนใหญ่จะเป็นลายที่แบบ รองรับ12 ล้อนะคือลายพิเศษ
เล่นกล่องห้าหน่อย
ไม่ไหวแล้ว ใช่ไงพี่โค้กน้ำตาลทั้งนั้น
อีกตัวอยู่ไหน
เล่นไรกัน
มาพี่ก๊อฟ
อื้อหือ
หาพวก
อ้าวสวัสดีครับพี่กรอบ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อ่ะพี่วิ่งงานกันสักงานหนึ่งครับ
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ลักเซมเบิร์กครับผม
ครับครับ เซิร์ฟสองวันนะ
ด่าเลยพี่ก๊อฟด่าผมเลย
แตกครับ
อยู่บ้านเหมือนกัน
เออผมอยู่ค่ายอะพี่ทำไง
ก็แตก
<laughs> สบายดี
ลายนี้ใช่ไหมพี่เหม่ง
ที่กำลังไปเปลี่ยนรถละ สงสัยจะไปเปลี่ยนเป็นหกล้อก่อน
เฮ้ย
ก็เป็น
วิ่ง ชิบหาย
ตาลน่าจะซากมั้ง หรือยิงผิดตัวไม่รู้เมื่อกี้ ไม่โทรศัพท์ใครวะ
พี่เหม่งโดนเตะ
เปิดพอดีโดนเตะปั๊บ ที่อยากมีเงินไปทำคอกพิทเร็วๆแล้วนั่งเล่นนี้เล่นไม่ถนัดเสียง
ผมว่าพี่ไม่ชินกับเกมมาก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ที่นั่งไว้นะ ไอ้โต๊ะมันสูงสูงจนได้เอาหมอนมารองแขนคนละ ปวดแขน
ที่บอกว่าไม่ชินกับเกมตรงนี้คือแบบ เหมือนเรา แบบขับรถคันไหนก็ขับได้ เราจะต้องขับรถคันที่แบบ ดูแล้วมันขับง่ายมีที่ให้เล็งอะไรเงี้ย
แต่พี่เป็นคนชอบหาจุดหาอะไรเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
ผมนี่แบบ
ถ้าขับแบบไม่เล็งก็ได้แหละแต่ว่าพี่ชอบ
โคตรไฮบริดอะเหี้ยกูขับคันไหนก็ได้ถามว่าเลือกแบบสแกนเนียเพราะว่า
เอ้า
เอาตรงๆความสวยงามของรถล้วนๆเลย
มันบุกมาฐานแล้วตัวละ
ไม่ได้เลือกขับเพราะว่ามันแรงหรือเหี้ยอะไรเลยขับเพราะรถมันสวยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย
ฐานเราฐานเราระวัง ฐานเราตัวหนึ่งตัวสีม่วงอ่ะ
เฮ้ยผมลืมไอ้นี่ว่ะเดี๋ยวนะ ผมว่าแล้วผมลืมทำไมรถผมมันดูล้น
เฮ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สแกนเนีย
ๆแต่ลายกูเดิน
กลัวกล่องให้หายเลย
ใช้ ใช้อันไหนดีนะท็อป6x2ลองไทเกอร์นี่ไทอะไร
แล้วแต่
ไทกริป
อันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่12 ล้อใส่ลายไปหมดเลย
มันหายไป โคตรเยอะ ไปละ
คูณ2แพ็คลิฟ ถ้าแพ็คลิฟก็มันจะเ
ไหนวะ
ป็น10 ล้อเพลาเดียวอะแพ็คคูณ 2ลองแพ็คลิฟ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ใช้6x2ลองนั่นแหละขนของหนักได้
ที่หนึ่งใช้ลายญี่ปุ่นนะ
ไม่เห็นเมื่อกี้ ไม่เห็นก็ตายซะแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ที่มันรับได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวสูงเหรอ ซากแล้วบน
ไม่ใครตกเราสวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สายช่ำปะนะ นี่ฝรั่งเศส
โอ้โหยัดแค่แม่งรอกูเลย ไอ้สี่ดาวซากแล้ว ยิงไปทีนึงแล้วเมื่อกี้ เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ